ส่องลุคแซ่บใหม่ดาวิกา เสริมชุดซีทรูบางเฉียบ โชว์ความปังสุดเซ็กซี่ เรียกว่าสวยปังเลิศหรูอลังการมากสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา หลังถูกเชิญไปร่วมแฟชั่นโชว์งานมิลานแฟชั่นวีคงานนี้สาวใหม่ได้ขอจัดหนักจัดเต็มแบบไม่มีกั๊กเปล่งประกายความสวยกระทบไหล่คนดังเพียบ ล่าสุดใหม่ดาวิกาได้ปล่อยคลิปสุดเผ็ดขณะไปเดินเฉิดฉายอวดหุ่นสับๆหน้าหอไอเฟลกลางกรุงปารีสกับชุดเดรสยาว สีเขียวซีทรูเบาบางผ่าข้างนิดๆเผยให้เห็นทรวดทรงองค์เอวแบบชัดเจน โชว์เรียวขาสวยๆ และสัดส่วนสุดเป๊ะปัง ยืนโพสท่าแซ่บไม่แพ้นางแบบมืออาชีพ ท่ามกลางแฟนที่เข้ามากดไลค์ให้ความปัง ความแซ่บของสาวใหม่กันอย่างล้นหลาม